รองคู่เอกของรายการศึกเพชรเจ้าพระยาครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับประจำวันจันทร์ที่ 21 มีนาคม 2559 เสียยูริสุวิทย์โกยินยงจัด ร่วมกับกลุ่มพลังใหม่บางกะปิครับ มาดูทางด้านของมุมแดงก็คือสมิงเดชลูกหมีชุมพรครับ ของจ่าบ่าวกองสืบนะครับเจอกับยอดสยามชอโชคอำนวยหรือว่ายอดสยามเข้มมวยไทย กรรมการณรงค์รวมจิตกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับยกที่ 3 ครับ ตลาดหลักทรัพย์สมิงเดชต่อ 5-4 ยอดสยามนี่จากอีสานครับสมิงเดชก็จากแดนใต้ครับ จากประจวบคีรีขันธ์นะครับ ประตูสู่ภาคใต้ จังหวัดที่ เรียกว่า เรียวและก็ยาวนะครับหมายถึงพื้นที่นะครับ ในครับ ในตีได้ไม่ได้ก็เข่าโดยอาชีพเหมือนกันนะครับ ยอดสยามชอโชคอำนวยแต่ก่อนก็ ชกอยู่ในศึกเกียรติเพชรครับ กระดูกมวยไม่ต้องห่วงครับเก๋ากึก สมิงเดชนี่ก็สดขึ้นมาตีเข่าซ้าย ตีซ้ายครับยอดสยามตีซ้าย พยายามตีขวาครับสมิงเดช แน่นอนแล้วครับมวยหนุ่มมวยสดกว่าครับเดินชนเข้าไปครับ อ้าวครับหักเหลี่ยมล้มลงไปครับ สมิงเดชลุกขึ้นมาสู้ต่อ ถีบซ้ายไปครับ แข้งขวาครับ ยอดสยามรอตั้งรับจับทางครับ ยอดก็เก็บค่าดูค่าชมได้ 841,100 บาทต่างชาติ197 คนนะครับ เสียหลักแล้วอัดเข่าขวาตามครับ งัดประสบการณ์มวยออกมาช่วยด้วยครับยอดสยาม ขึ้นบนเวทีไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้ครับงัดอะไรได้งัดเลยครับเพียงแต่ว่าให้อยู่ในกรอบอยู่ในกติกาเท่านั้นเองครับ มีศอกมาเสริมด้วย สมิงเดชไม่สนครับพยายามเด้งตีซ้ายแต่ว่าจังหวะเด้งขึ้นมานี่ขามันลอยไปข้างหนึ่งครับ มันก็ง่ายกับการที่จะทำให้หงายท้องได้เดินชนเข้าไปครับหมดยกครับ หมดยก3ครับหมด3ขึ้น4สำหรับรองคู่เอกศึกเพชรเจ้าพระยาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ด้านของเจ้ายอดสยามนะครับต่อ 3-1 ทีเดียว เนี่ยดู3ยกแล้วสู้เหนื่อยแล้วครับสมิงเดชลูกหมีชุมพร หรือว่าสมิงเดชจ่าบ่าวกองสืบเดิมนะครับ เดินเข้าหาครับสมิงเดชต้องชกด้วยความอดทนแล้วครับกองเชียร์ก็ต้องชมต้องเชียร์ด้วยความอดทนครับ เพราะว่าทรงมวยเนี่ยมันความสวยงามอยู่ที่ยอดสยามครับดูครับปัดแข้งปัดขาล้มกลิ้งล้มหงายครับ ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับตอนนี้ เสียบซ้ายเอาเสียบไม่โดนนะ ตีซ้ายอัดเข้าไปครับ เดินครับสมิงเดช จะต่อยก็ไม่ได้ตีเข่าขวา ตีขวาครับ ตีซ้ายโต้ครับเสียบซ้ายราคาครับ ยอดสยามซ้ายอีกทีนึง เจอศอกครับ สมิงเดช แทงขวามาเจอซ้ายโต้ ก็ยังตีไม่ได้ครับ สมิงเดช ยังตีไม่ได้ครับเดินเข้าไปเจอแข้งซ้าย งัดศอกแล้วก็รัดแบบนี้ครับยอดสยามรัดปิดเกมครับ แข้งซ้ายครับ หมัด 1-2 เสียบเข่าซ้ายครับยอดสยาม ตีซ้าย อาจได้ซ้ายคืน เสียบขวาครับ ก็ยัง ก็เรียกว่า ชัดเจนไหมก็ยังไม่ค่อยชัดเจนครับ เจอแข้งซ้ายของยอดสยามครับแต่ว่านี่ครับเจอเหลี่ยมอีกแหมต้องระวังครับคือคู่ต่อสู้เสียหลักเข่าถึงพื้นแล้วก็ไม่ควรไปทำอะไรครับ ทำไปก็ไม่งามครับเสียรังวัดตัวเองเปล่าๆครับน้องๆนักมวยต้องจำไว้เลยครับ ไอ้ลูกแบบนี้นี่50-50 พยายามยังไว้ก่อนครับ ตามน้ำมันก็ต้องตามให้ชัดเจนแล้วครับ ไม่งั้นมันไม่ใช่กีฬาสุภาพบุรุษ เดินเข้าหาครับ โอ้ยแกเดินก็ไปโดนนะครับทางด้านของสมิงเดชแต่ว่าสมิงเดชได้ลูกเดินครับ ได้ลูกเดินได้ลูกชนครับดูครับ ถามว่าตีได้ชัดเจนหรือเปล่าก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ราคาต่อรองพลิกเลยครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับมวยไทยมันเป็นไปได้หมดครับอย่าเชื่อสายตาตัวเองครับ 2-1 ครับอยู่ที่ทางด้านของมุมแดงก็คือสมิงเดชลูกหมีชุมพรครับ ทำได้ไม่เยอะแต่ว่าได้ลูกบู๊ลูกสู้ได้ลูกเดินครับ ต่อ 2-1 แทงซ้ายราคาไว้ยอดสยามนั่นคือราคาต่อรองนะครับกรรมการให้คะแนนยังไงไม่รู้ครับต้องดูกันท้ายเกม ตีเข่าซ้ายครับยอดสยามครับ สมิงเดชไปขวา เจอซ้ายมาซ้ายอัดคืนครับอ้าวรัดแล้วล้มลงไปครับ เจียวเจ้าเจียวเจ้า เจียวเจ้าแน่นอนแทงขวาไว้ ขวางเสียบซ้าย ก็เสียบซ้ายเจอขวาโต้ แข้งขวาครับเสียบขวาครับยอดสยาม เสียบซ้ายครับแม่ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับวันนี้ยอดสยามออกอาวุธนี่ เพียงว่าถอยเยอะไปหน่อยจังหวะเดินได้ไม่เดินนะครับทำได้ต้องทำต่อเนื่องครับ คือเดี๋ยวจะมาถามว่าไอ้ หลังการชูมือเสร็จปุ๊บนี่แพ้ตรงไหนชนะตรงไหนอะไรอย่างนี้ครับ ในเมื่อบนเวทีนี่บางอย่างทำได้ไม่ทำ อัดเข่าขวามาครับ และที่สำคัญนี่คือกรรมการนี่สำคัญมากครับ มวยไทยจะเดินหน้าถอยหลังก็กรรมการนี่แหละ ไม่ใช่บ้าที่ตัดสินตามราคาต่อรองอย่างเดียวครับ จากนั้นทั้งคู่ก็ไม่เข้านะครับ แข้งซ้ายสองแข้งครับซ้ายโดนแต่กินเปล่าเสียหลักโยนเข่าซ้ายไปครับเสียบเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเจียวจ้าวครับในช่วงปลายยกหมดยกพอดีครับโอ้โหทำได้ดีครับทางด้านของยอดสยาม ชอโชคอำนวยนั่นนะเข้มครับ เข้มศิษย์สองพี่น้องหรือว่าเข้ม สอเพลินจิต หมดยกครับหมดยกครับ คะแนนออกมานี่เจียวจ้าวแล้วครับหมดครบ5ยกนี่ยอดสยามต่อ 5-1 ครับ กรรมการณรงค์รวมจิต ชูเสมอครับ3หนุ่ม3มุมครับ สมิงเดชชนะ 4-98 จากอาวุธสุขมีครับยอดสยามนี่ 4-98 เป็น ให้ยอดสยามชนะชัยยุทธให้เสมอครับ 48-18 ครับ ก็คะแนนออกมานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง 4-98 จากอาวุธสุขมี 48-49 จากชัยยุทธขำนเรศแล้วก็เสมอกันไปจากสินชัยจุลวงศ์นะครับ